สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมอีกเช่นเคยเจอผมก็เจอเรื่องการเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้ก็วันที่แปดนะครับผมธันวาคมสองพันสิบห้านะวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ อ่า อรัญญประเทศนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลกับทาง เอฟ ซี นะครับผมตอนนี้ขุดเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วในความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับตอนนี้ลงปั๊ม test น้ำติดแผงโซลาร์เซลล์ขั้นตอนการต่อไปนะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เราลงปั๊มไปหกสิบเมตรนะครับผมปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มสองแรงท่อออกสองนิ้วโหลดข้างบนเหลือนิ้วครึ่งนะครับผมน้ำที่ไหลอยู่ตอนนี้ไม่น่าจะหลุดเจ็ดคิวถึงแปดคิวต่อชั่วโมงนะครับผมก็หมายถึงเจ็ดถึงแปดพันลิตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผม อย่างบ่อบาดาลบ่อนี้เราก็เจาะในความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรน้ำดีนะครับผมเราก็ลงท่อกันทรุดกันพังให้เรียบร้อยนะครับผมมาตรฐานอีกเช่นเคยนะครับผมหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผมตอนนี้เราก็ติดแผ่นอยู่นะครับผมแผงเนี่ยเราใช้เป็นแผงโมโนหกแผงนะครับผมปั๊มเนี่ยเป็นสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับลงไปในลงไปในความลึกอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับผมน้ำไหลขนาดนี้ถือว่าไหลดีมากนะครับผมเนี่ย ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งโครงสร้างแผงอยู่นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทางเรานะครับผมแกติดตามตัวทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์บอกว่าติดตามมานานแล้วนะครับผมวันนี้แกก็ใช้บริการทั้งขุดเจาะบาดาลหนึ่งบ่อแล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้ด้วยสองชุดนะครับผมอีกชุดหนึ่งจะติดข้างในนะครับผมก็มีบ่อเดิมอยู่แล้วหนึ่งบ่อขุดมาหลายปีแล้วนะครับผมใช้เครื่องปั่นไฟอยู่ปรากฏว่าแกบอกว่าเปลืองน้ำมันแล้วขี้เกียจเอาเครื่องปั่นไฟมานะครับผมก็ต้องการจะติดแผงโซลาร์เซลล์ประหยัดครั้งเดียวไปเลยนะครับผมแกก็ทำสวนตรงนี้ อ่าขุดเป็น อ่าร่องคูสวนนะครับผมแกต้องการเปิดน้ำร่องคูสวนใส่นะครับผมเพราะว่าอนาคตตรงนี้จะเป็นสวนทุเรียนนะครับผมแกก็จะปลูกพืชเกษตรผสมผสานนะครับผมนี่อันนี้คุณพี่แกเป็น เอฟ ซี ผมจะพาไปรู้จักใกล้ๆหน่อย อันนี้พี่ก็เป็น เอฟ ซี ผมนะครับผมเป็นอาจารย์เกษียณเนาะ
ข้าราชการบำนาญ
อ่าข้าราชการบำนาญอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่อรัญครับ
อันนี้พี่แกอยู่ที่ไหนครับผมอีกรอบเมื่อกี้ดัง
อยู่ที่อรัญครับ
อรัญญประเทศเนาะ
ครับ
โครงการตรงนี้ขุดโคกหนองนาเนาะพี่เนาะ
ครับโคกหนองนา
เกษตรผสมผสาน
ครับ
พี่ก็มีหลายอย่างนะปลูกทุเรียนก็เป็นลูกเลยปลูกลำไยก็เป็นลูกแล้ว
ครับ
นะครับผมพี่เคยขุดเจาะไปแล้วหนึ่งรอบ
ครับ
น้ำไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
น้ำน้อยสองคิว
สองสองคิวสามคิว
สองคิวสามคิวต่อชั่วโมงมันน้อยเนาะพี่เนาะ
จะเครื่องไฟฟ้าไม่ไหว
ไม่ไหวอันนี้ก็คิดยังไงถึงจ้างทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์มาเจาะบ่อบาดาลเล่าก็หน่อย
มั่นใจมั่นใจว่าทำทำทำดี
ทำดีมั่นใจแน่นอน
ดูแล้วดูดูใน YouTube แล้วใช้ได้
ใช้ได้ติดตามผมมานานแล้วเนาะ
ครับนานแล้ว
นานแล้วเนาะรู้ว่าผมอยู่ไหนหมดจนรู้หมดว่าผมอยู่ไหนมั่งอะไรยังไง
ครับ
จนรู้ว่าเจาะบ่อบาดาลเขาเจาะกันแบบไหน
ครับ
ดูผมได้ความรู้ไหมพี่เล่าเขาหน่อย
ดีครับผมรู้ดีมากครับ
ถึงว่าไม่ต้องจ้างผมเจาะก็มีความรู้เนาะ
ครับครับ
ถึงจ้างคนอื่นเจาะก็ได้นะครับผมนี่คุณพี่แกก็เป็น เอฟ ซี ผมนะครับผมไว้ใจทีมงานเรามาขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อมกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผม อ่ะจ้างผมท่านจะสบายใจตรงไหนนะครับผมจ้างผมก็ท่านจะสบายใจตรงที่ว่าผมจะไม่โกหกท่านนะครับผมเรื่องการเจาะบ่อบาดาลกี่เมตรน้ำได้เยอะได้มากได้น้อยนะครับผมติดแผงโซล่าเซลล์กับผมสบายใจตรงไหนสบายใจตอนมันเสียนะครับผมขอผมเปลี่ยนได้มีช่างดูแลคอย service ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าผมจะทิ้งท่านนะครับผมอ่ะค่าเจาะบ่อบาดาลหลายๆคนก็จะอยากถามอีกต่อบ่อบาดาลบ่อละเท่าไหร่เหมือนเช่นเคยนะครับผมค่าเจาะบ่อบาดาลแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนนะครับผม จะถูกจะแพงขึ้นอยู่ที่การพูดคุยการว่าจ้างนะครับผมการทำงานมีหลายลักษณะนะครับผมมีทั้งลงท่อไม่ลงท่อนะท่านเรียกเอานะครับผมติดแผงโซล่าเซลล์กันเหมือนกันก็มีหลายราคาหลายรุ่นหลายแบบนะครับผมโทรมาสอบโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมอยากได้แบบไหนทักมานะครับผม อ่ะเสร็จจากที่นี่เสร็จผมก็จะไปอำเภอ วังจันทร์จังหวัดระยองต่อนะครับผมเพื่อขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง เอฟ ซี อำเภอแกลงนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ เอฟ ซี แถวๆนี้จองคิวรอได้เลยนะครับผม ถ้าท่านยังไม่มีช่างในดวงใจอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผมเจาะน้ำไม่ออกผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมน้ำน้อยผมก็ไม่เอาตังค์ท่านนะครับผมสวัสดีครับผม